มาบอกวิธีของพี่น้องโซนเผ่ามงเผินเกี่ยวเขา่ามีความพิเศษนนหนึ่งได้นียเพราะเพิ่นเอายาฆ่าเลยหมัดเนาะห,หมัดเขา่าคือสลายเขาสลายพลอยเน,นาจะสลายมันเรืออ่อยตอกได้่างนี้แต่ว่าพี่น้องเผ่ามงเผินเกี่ยวเขาจา้าเเพิ่นเอายาฆ่านี่ยาฆ่ากับสอบโบกไก่เลยมีป่าคางๆคือตอกอย่างดีเลยไท่าน ี่น้องเผาเมืองเพิ่นตัวเป็นแนวคิดใหม่ที่น่าสนใจและนี่เพันเอายาคา้ามาแตรานนี่น่าสนใจไะ,ะกองข้าวไปกับกองใหญ่ใหญ่เห็นแล้วเป็นตาอ,อ่อนซอนได้ี่น้องเลยตัวหน้าตัวนี้นี่อยู่ไกลครับลังห้องเรื่อยเหมือนกำเกิดทักษะของเขาเนี่ย ไกล่ไกลจากตัวเมืองถ่นกำลังนี่กองเขา่าขึ้นได้นี่กองของผู้ใดโอ้หลายนี่หลายกองเพียงกายหัวหมดแล้วนี่เปล่าสอนได้เข้าหลายเนะาะเป็นอดร้อยเปลวผูว่านี่บบได้ไะ ได้ร้อยปลายป่าแต่ละปีปีละหกสิบเป่าเขาเจ้าเมื่อวานนี้ได้ขายบ่ปกติขายโลเท่าไหร่เขาเจ้าเขาขายโลเท่าไหร่ก็ปกติค่ะมุฟี่ไปขายป่ะแม่นป่ตาวอรซอแซบได้เขาเจ้าอันเด้เจ้าเห็ดตัแซบ เปเห็ดข้าวเจ้าข้าวเจ้าหมดเลยเนาะแถวนี้เนาะด <c oughs> าวซ้อนในกองของไปกักายหัวกายหัวผูโยนก็โย้นจนบ่รหอดเลยนี่บรรยากาศนี่นตอนแรกทำทรม,มปีนี้ได้เข้าลายก็ปีกายา่บ่ ดีเนี่ยปีพอดีป่ะโอ้แต่ละปีได้หลายกว่านี้อีกเนาะโอ,โอ้เถอะแม่ดูคนว่าปีกายได้หลายกว่านี้ได้ป่าสันปีนี่ก็กายหัวพอได้หน่สอ,อนเขา่าเป็นเข่าจ้าไปเ,เลยมาโซนนี้ก็มีอีกกองเข่าจ้าอีกโอ้ยอาจ่าสอน,สอนถุงไห้ตรงหน้าแบบนะ้ ได้กองน่าจะมาสูง้างหลังเลยได้นี่เป็นหน้าของพี่น้องสวนเผ่ามงได้ส่วนเขาเจ้ามีแต่เขาเจ้าล้วนๆเลยมีใครเคยเห็นหนาแบบนี้บ้เนาะนาเขาเจ้าได้นหน่นาพี่น้องสวนเผ่ามงที่อยู่มอนทำเกิดรักซาเฮา หน่อยกัมาดิลีนก็นได้ดิที่ถอดสมัยตอนยังหน่อยก็หลายคนนะี่กองนี่แห้งใหญ่กองัวสูงหลายกองากลองครับกอง่างเดียวเลยมันอากาศตอนนี้านเลย ทางโซนี้เจอกับกินกองแล้วตรนนี้กองบมง่ากองอีกน่อยเพื่อสอยแยกพ่อแม่ซอยแยกสวยงานได้สวนกองจ้าตัวนี้ เปได้ดิปเปแบบะยุกต์เปนี่คักนอเปนี่เนาะได้หลายได้แค่หนึ่งนี่นะอ๋อถ็เนยยเป็นผู้หญิงได้อกในเปบอกใหญ่

มาสมบรรยากาศอยู่บ้านทองเจริญม,ม,นนม,มันก็เกิดลักษาเฮาน้องน้อยเพมันก็วันนี้เป็นมันเสาร์เนาะเพมันก็มาสวยเวียพ่อแม่เพิ่อนนี่ไป็จัได้บ้านทานผู้ชมแต่ละบ้านคือที่เกี่ยวข้าวแล้วเนาะยามนี้น้องน้อยเพมันก็สวยเพียรเขาเลยเซนทางงานนั้นน้อยเจียงเมนคับบรรยากาศพี่น้อง เดี๋ยวเด้ดเอดอยู่บานหงเจริญมันเกิอเทาอยู่บรรยากาศดีลายเดือนฤดูกาลเก็บเกี่ยวของพม่พีน่นองประสาสนนี่เป็นไห้หน้าเขาเจ้าคือนั่นเลยเนาะเ <c oughs> ต็มเลยนี่ตัวนี้ก็ก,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 กองสั่มโอ้โยกายหัวกองสี่ห้าเมตรคนนี้งามลายงามลาย เอาคงได้กนินอันโอ้ใหญ่ยามจักน่อยชิมีพักนอกได้นล่นะท่านผู้ชมมีพักนอกพักกระดั่นให้ได้มาเก็บเกี่ยวเก็บเมื่อปัน้นเมื่อซุปเมือ่อเลยโอคัน้ำหลังจากต่อเฟื้องเริ่มแหงแ้งอะไรก็จะมีพักนอก